ไอเด็กเป็ดนี่มันรับสายฟ้าได้อย่างนั้นเหรอ นั่นเขาเป็นมนุษย์จริงๆเหรอ ถึงจะอยู่ระดับเก้าแต่ก็ไม่น่าสามารถทนกับอัศนีได้ นี่เขาเป็นอมตะเหรอ รายงานข่าวสดตอนนี้เราพบชายสุดแกร่งกำลังรับสายฟ้าตรงๆเลยครับ เด็กๆอย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะครับ อืม ดีจริงๆ นี่ทำให้ผิวของฉันทนทานขึ้นได้เยอะได้อยู่ ทะลุขั้นสู่ขั้นสี่ พวกเอ็งทำอะไรอยู่ ไปจับปลามาสิวะ <laughs> เจ้าปลาตัวน้อย ฉันจะจับเอง <laughs> ไปไกลๆซะไอ้เวร เอื้อ เอาละฉันจะโยนแล้วนะ ฟุบ ประตูมังกรปรากฏออกมาแล้ว ดูนั่นสิ ปลาคาร์ฟกระโดดข้ามประตูมังกรแล้ว ผู้มีพระคุณของข้า ขอบคุณที่ทำให้ข้าเป็นมังกรได้ นี่เป็นเกล็ดมังกรของข้า ก็ขอตอบแทนบุญคุณให้ท่าน เกล็ดของมังกรหลังจากปลาคาร์ฟแปลงเป็นมังกร เหล็กจะเป็นของมีค่าอย่างมาก หลังจากผู้คนที่ได้รับเกล็ดมังกรนั้นจะทำให้โชคชะตาของผู้นั้นเปลี่ยนไป จากนรกก็จะกลายเป็นสวรรค์ ไม่เป็นไร เจ้าเพิ่งกลายเป็นมังกร เจ้ายังอ่อนแออยู่ จะให้ข้าตอบแทนยังไงดีล่ะ อืม ถ้างั้นช่วยบอกเกี่ยวกับเบาะแสของห้วงเวลาและวัตถุกาลอวกาศให้ฉันหน่อยสิ มันอยู่ในวิหารกาลเวลาใช่ไหม เอ๊ะ นี่รู้จักวิหารกาลเวลาด้วยเหรอ วัตถุกาลอวกาศกาลเวลาเป็นขุมทรัพย์ของศาลากลางแห่งกาลเวลาในดินแดนลึกลับ ศาลากลางกาลเวลาดูเหมือนจะได้ฟังอะไรดีๆแล้วสิ เจ้าหญิงเยือกเย็นผู้ได้รับฉายาผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของสำนักเทพจักรกล เทพจักรกล นายท่านช่วยรับเกล็ดของข้าไปด้วย พวกเรามีโชคชะตาที่ได้พบกันใหม่แน่นอน ทำไมต้องเป็นแบบนี้เสมอนะ เจ้าหญิงเยือกเย็นเป็นตัวขัดขวางซะจริงๆ ฮึ นายมีพลังต่อสู้ถึง สองพัน เพราะงั้นมากับฉันซะ ฉันไม่สน เอ๊ะ คิดจะหนีงั้นเหรอ มันไม่ง่ายหรอกนะ ทำไมเธอถึงทำแบบนั้นล่ะ หืม ว้าว เรดี้คูล นี่เจ้าหญิงเยือกเย็น ฉันไม่ใช่พวกศิลปะระดับสูง ฉันเป็นเพียงแค่นักศึกษามหาลัย อะ อ้าว นี่รู้จักฉันได้ยังไงล่ะเนี่ย อะไรกัน รอยยิ้มนั้น ฉันจะละลายเลยครับ ฉันก็เคยได้ยินชื่อของเธอมาบ้าง เจ้าหญิงเยือกเย็นหัวหน้าสำนักเทพค่ายกลเป็นชื่อที่ยิ่งใหญ่ออก นี่ นายชื่ออะไร หลันยัน เฉินเฟย จากการดูข้อมูลของสองปีก่อน ชายคนนี้มีพลังแค่เก้าสิบห้า นี่กองบัญชาการ นี่กองบัญชาการ พบพลังวิญญาณขนาดใหญ่ที่ภูเขาหลันยัน ออร่าแบบนี้ แบบนี้คงถึงหนึ่งแสนแน่ๆ ไปที่ภูเขาโดยด่วน รับทราบ เฉินเฟย ฉันจะจำนายไว้ แล้วจะมาหาใหม่ ผู้หญิงอะไรกันคู่คู่ คูบ้าคูบออะไรล่ะ เฟยเฟย ไม่เป็นอะไรใช่ไหม อืม พี่เฟย พี่ทำเรื่องแบบนี้กับพวกเจียงเฉียงเฉิน กับตระกูลฮาน พี่ไม่กลัวเรื่องในอนาคตหน่อยเหรอ ไม่เป็นไรหรอก เรื่องแค่นี้ไม่ได้อยู่ในสายตาฉันหรอก ฮะ เจ้าหญิงถอยไป ตูม ก็แค่นามสกุลเฉิน นี่แกกล้าต่อต้าน เจียงชวนเฉินงั้นเหรอ นี่แกคงอยากตายมากเลยหรือยังไง คาถาอัคคี ถึงแกจะบ้าที่สามารถต้านอัศนีสวรรค์ได้ แต่คาถาเพลิงนี่มีอุณหภูมิมากกว่าหนึ่งร้อยองศา จงโดนเผาและกลายเป็นเถ้าถ่านไปซะ ยา พี่เฟย นั่นมันคือคาถาเพลิงอัคคีของจริงชวนเฉิน หนึ่ง หนึ่งแสน ในชีวิตก่อนของฉัน พวกแกแย่งชิงชีวิตของคนรอบข้างของฉันไปหมด แต่ในชีวิตนี้ ฉันไม่ฆ่าพวกแกหรอก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะปล่อยไปเฉยๆ พวกแกอย่าเข้ามายุ่งกับชีวิตของฉัน ถ้ายังไม่อยากตาย ฉันเองก็ไม่ได้อยากฆ่าใครนัก แกมันคงเป็นไอ้บ้าที่อยากตายสินะ แกมีพลังแค่สองพันเอง แกคิดว่าจะหยุดมันได้เหรอ ฮ่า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  เจ้าหญิง กูตาน ถอยออกไปจากที่นี่ โดนเผาให้ตายตายไปซะ เฟยเฟย ทุกอย่างเรียบร้อยดีเจ้าหญิง หลังจากที่ร่างกายของฉันหลอมรวมกับอัศนี ตอนนี้ร่างกายของฉันอาจจะเทียบเท่ากับอุปกรณ์พลังจิต โอ้โห ใจกว้างจังนะครับ ที่ให้คาถาอัศนีกับเพลิงอัคคีกับผม บ้าน่ะเป็นไปไม่ได้ ตอนนี้อัศนีกับเพลิงอัคคีกำลังเข้าสู่ปราณแล้ว ใช้ร่างกายของมนุษย์เป็นเตาแทนเลือดคือไฟ ถ้าหากไฟต้องการความแข็งแกร่ง เราก็ต้องแทนด้วยพลังวิญญาณ ก่อตั้งเลือดอย่างปราณีต ทะลวงขั้นสู่ขั้นห้า ปีศาจ ปีศาจจะชัด มนุษย์ที่ไหนดูดสายฟ้ากับไฟได้ ข้า ข้าไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ใช้อุปกรณ์วิญญาณระดับสูง ตาข่ายนภาดึงดูดไปจัดการมันซะ ตาข่ายนภาดึงดูดเป็นอุปกรณ์ระดับสูงที่มักใช้บ่อยในกองทัพ เพื่อเพิ่มกำลังเป็นสองเท่า ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะ สกินดาบอมตะตัดสวรรค์แรก อะไรนะ มันฟื้นฟูกลับมาเหมือนเดิม ฮ่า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 แกคงไม่ค่อยเก่งเรื่องการแสดงใช่ไหม แกโกรธขึ้นอีกสิ โถ่เว้ย นี่มันอุปกรณ์ระดับสูง มีคนเคยบอกว่าจะไม่มีใครสามารถหลบหนีจากมันได้ มันอยู่ภายใต้การควบคุมฉัน สกิล ดาบอมตะตัดสวรรค์สอง แก ตายซะเถอะอย่าสวรรค์ สาม เฉินเฟย ครอบครัวของแกต้องจ่ายหนี้นี้ด้วยเลือด เอื้อ เฟยเฟย นี่นายสามารถชนะมาสเตอร์ระดับแปดของตระกูลเฉินชวนในจิงชวนได้ พี่เฟย พวกตระกูลเฉินมันมาอีกแน่ ไปกันเถอะ มาสเตอร์ระดับแปดเหรอ ที่ยังใช้อัศนีกับอัคคีอ่ะนะ โอ้ งั้นเหรอ แต่ถ้าเป็นแบบนี้พวกเขาจะไม่มาสร้างปัญหากับครอบครัวของนายเหรอ ฮะ ในชีวิตก่อน ชีวิตของคนรอบข้างของฉัน ถูกพลัดพรากไปทุกอย่าง พวกมันฆ่าแม้กระทั่งเจ้าหญิงและกูตาน นี่เจ้าหญิง ช่วยเก็บเกล็ดมังกรนี้ไว้กับเธอได้ไหม มันจะช่วยเธอจากเรื่องร้ายๆ เฟยเฟย ฉันอยากให้นายห่วงตัวเองนะ นายควรระวังมากกว่าฉัน จริงๆด้วย ฉันคงไม่ต้องการเกล็ดมังกรในชีวิตนี้แล้ว เจ้าหญิง นอกจากพ่อแม่ของฉันแล้ว เธอเป็นคนคนเดียวที่สำคัญกับฉันที่สุดในโลกใบนี้ นายก็ด้วยกูตาน นายคือน้องชายดีๆคนเดียวที่ฉันมี พ่อและหนูล่ะ เอ๊ะ ไม่ มีบางอย่างเกิดขึ้นในตระกูลเฉิน